วันพุธที่สิบสี่ สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผมข้าพเจ้าบุรีโชคดีก็ได้อัญเชิญนิมนต์หลวงพ่อขิงลงมาส่งน้ำครับผมแล้วก็ได้ถ่ายทำให้ท่านดูตรงนี้ครับผมนะ เนี่ยเป็นหลวงพ่อขิงรุ่นแรกครับผมนะ เนื้อกระไหลทองขนาดหน้าตักเก้านิ้วครับผมนะเป็นฐานพระที่ใหญ่ครับผมนะ พระประจำบ้านข้าพเจ้าองค์แรกๆครับผมตรงนี้ครับผมนะเนี่ยท่านชมดูตรงนี้ เนี่ย ก็ หลายหลายสิบปีมาแล้วครับผมตรงนี้ครับผมท่านชมดูครับผมลูกขับช้างขออภัยสาธุครับผม ขอได้ทำใหม่ตรงนี้ครับผมให้ท่านชมดูครับผมนะ ว่ายังไง เนี่ยผมให้ท่านชมดูครับผมนะ มีน้ำหนักเยอะหน่อยครับผมตรงนี้นี่ครับผมตรงนี้ครับผมนะโอ้นี่ก็ ที่วัดเขาบอกเนี่ยตรงเนี้ยลงเนี่ยครับผมนะ เนี่ยท่านชมดูตรงนี้ครับผมก็โอเคนะพระก็อยู่สภาพ งดงามครับผมนะ ข้าพเจ้าก็บูชามานานตรงนี้ครับผมที่บ้านบูชามานานตรงนี้ ท่านชมดูกับผมนะ อืม ท่านชมดู ชัดเจนนะตรงนี้ครับผมนะ โอเคนะครับตรงนี้ท่านชมดูแล้ว เพื่อนๆ ผมท่านฝากกดติดตามให้สมาชิกครบพันด้วยครับผมตรงนี้ได้แค่หกร้อยกว่าคนเองตรงนี้ครับผมนะ ข้าพเจ้าก็ นะเนี่ย ท่านชมดูตรงนี้พระพุทธลักษณะท่านเดี๋ยวชมใต้ฐานหน่อยครับกราบช้างขอกล่าวไพ่ครับ หมอไพ่ครับผมนี่ ใต้ฐานถ้าเป็นอย่างนี้ครับผมตรงนี้ ลืมไปเลยครับผมนะหล่อหนาทีเดียวครับตรงนี้ พระรุ่นแรกกับผมหล่อหนามากเลยครับผมตรงนี้ โอเคนะครับตรงนี้ ชัดเจนนะครับตรงนี้ หล่อหนามากเลยตรงนี้ครับผมนะเออพระรุ่นแรกครับผมนะครับพระเจ้าก็ถามมาแล้วถาม กรรมการวัด ที่วัดไร่ขิงมาแล้วผมตรงนี้ โอเคนะครับลูกลูกช้างขออภัยครับตรงนี้ โอเคนะครับตรงนี้ ขอท่านโชคดีร่ำรวยเฮงปังๆทุกท่านครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านครับขอฝากกดติดตามด้วยครับ ขอให้สมาชิกครบ หนึ่งพัน เร็วนี้ครับสาธุครับผม